มีมาตรการชุดใหญ่จากคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวนาหลังจากข้าวกำลังเจอโจทย์ยากทั้งในและนอกประเทศครับ เพราะอินเดียชาติผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกกลับมาขายข้าวนอกประเทศเต็มตัวด้วยสต็อกมหาศาลครับ ยี่สิบ ล้านตัน ทำให้ปีนี้ปริมาณข้าวในตลาดโลกสูงขึ้นครับ ส่วนฝั่งผู้ซื้ออย่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็ชะลอหรือลดการนำเข้าข้าวเนื่องจากผลผลิตในประเทศเนี่ยมากขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาในมุมของผู้ส่งออกข้าวไทยก็คือสงครามราคาครับซึ่งไทยเสียเปรียบแทบทุกชาติครับไม่ว่าจะไปสู้กับอินเดียหรือเวียดนาม เพราะว่าค่าเงินเราแข็งกว่าเขาแถมต้นทุนก็ยังสูงกว่านะครับจะค่าน้ำมันค่าปุ๋ยค่าจ้างเครื่องจักร ต้นทุนข้าวไทยปีนี้อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันนะครับแต่ว่าขายข้าวได้จริงไม่ถึง หกพัน บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเหตุผลแค่บางส่วนนะครับที่ทำให้วันนี้ครม.เคาะมาตรการช่วยเหลือชาวนาออกมาครับทั้งเงินช่วยเหลือข้าวนาปรังและเงินช่วยเหลือข้าวนาปีไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ ซึ่งในส่วนของข้าวนาปรังย้ำว่านี่คือการช่วยครั้งสุดท้ายนะครับปีหน้าไม่มีแล้วนะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการช่วยเหลือชาวนาวงเงินกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท แบ่งเป็นเงินช่วยเหลือข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่รวม แปดแสนหกหมื่น ครัวเรือนโดยใช้แหล่งเงินทุนของธกสนะครับ ทางนี้ให้ช่วยเหลือข้าวนาปรังเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น อีกโครงการครับเงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่รวม สี่ล้านหกแสน ครัวเรือนใช้แหล่งเงินทุนธกสนะครับโดยธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์คาดว่าจะเริ่มได้ช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็แนะนำนะครับให้ลงทะเบียนผ่านให้พี่น้องเกษตรกรลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของรัฐนะครับเพื่อทำการรักษาฐานข้อมูล และเพื่อเป็นการศึกษาและก็ชี้กลุ่มเป้าหมายให้ถูกต้องในระยะเวลาต่อไปนะครับ และสุดท้ายนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ วิธีการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยธกสจะเป็นคนโอนเงินช่วยเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ครับผม
คณะรัฐมนตรียังอนุมัติมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร รวมถึงโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกเพื่อชะลอข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางจำนวน สาม ล้านตันนะครับ นอกจากนี้ครม.ยังอนุมัติให้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค กู้เงินจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร สองร้อย ล้านบาท เพื่อรับซื้อน้ำนมดิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านกิโลกรัม แก้ปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดนะครับ รวมถึงสินเชื่อ หกร้อยสามสิบ ล้านบาท ผ่านธนาคารออมสินและธกส เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการประมงด้วยครับ